อัปเดตข่าวโปรแกรมแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ Electric ครับในเดือนพฤศจิกายน และเดือนธันวาที่จะถึงนี้ อัปเดตเกี่ยวกับข่าววงการฟุตบอลไทยมีอะไรมาฝากบ้างติดตามได้ในช่องนิรันดร์บอลไทย ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนิรันดร์บอลไทยกันด้วยนะครับทุกท่าน เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยครับเกี่ยวกับโปรแกรมแข่งขันของทีมชาติไทยสำหรับการเดินหน้าคว้าแชมป์อาเซียน สมัยที่แปดจะแข่งขันในช่วงเดือนพฤศจิกาถึงเดือนธันวา สำหรับทีมชาติไทยอยู่ในสาย เอ ร่วมกับทีมชาติมาเลเซียสิงคโปร์กัมพูชาและ บรูไนหรือติมอร์เลสเตที่ต้องเล่นเพลย์ออฟเข้ามาในรอบแบ่งกลุ่มนี้ โดยรูปแบบการแข่งขันยังยืนยันแบบเดิมในรอบแบ่งกลุ่มแข่งขันกันแบบเหย้า สองนัดเยือนสองนัด หาทีมแชมป์และรองแชมป์กลุ่มผ่านเข้าไปเล่นรอบรองชนะเลิศโดยในรอบรองชนะเลิศและนัดชิงชนะเลิศ จะแข่งขันกันแบบเหย้าเยือน เรามาดูการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มครับว่าทีมชาติไทยจะลงแข่งขันกันในวันที่เท่าไหร่ครับและเจอทีมไหนก่อนครับ matchday ที่หนึ่งครับทีมชาติไทยจะพบ คู่ระหว่างติมอร์เลสเตครับกับทีมชาติบรูไนครับที่ต้องเล่นเพลย์ออฟเข้ามาพบกับทีมชาติไทยในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ matchday ที่สามครับกลุ่ม เอ ครับวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติมาเลเซีย ต่อมาใน matchday ที่สี่ครับกลุ่ม เอ ครับวันที่สองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติสิงคโปร์ และ matchday ที่ห้าครับกลุ่ม เอ ครับวันที่หกธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ทีมชาติไทยกับ ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติกัมพูชาครับ และรอบรองชนะเลิศครับนัดแรก จะแข่งขันกันในวันที่สิบหรือวันที่สิบเอ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ และนัดที่สองจะแข่งวันที่สิบสามหรือวันที่สิบสี่ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับส่วนนัดชิงชนะเลิศ จะแข่งนัดแรกกันในวันที่สิบแปดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับและนัดที่สองจะแข่งขันกันในวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับก็ต้องติดตามเชียร์กันนะครับสำหรับทีมช้างศึกไทยครับว่าจะสามารถคว้าแชมป์สมัยที่แปดได้หรือเปล่ากับการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ฟุตบอล เอ เอฟ Electric ครับ สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นี้ว่าจะได้เป็นเจ้าอาเซียนต่อไปหรือเปล่าข่าวอัปเดตต่อมาครับข่าวด่วนเลยครับเพจของพี่บับเบิ้ลยิ่งลักษณ์ครับลงข่าวว่าฟุตบอลไทยสะเทือนแน่ครับเมื่อคุณปวินภิรมย์ภักดีครับลาออกจากสภากรรมการสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยแล้วครับสาเหตุและเหตุผลอาจจะเป็นเพราะความคิดเห็นไม่ตรงกันในด้านการทำงานและการบริหารยังไงก็ต้องรอให้คุณปวินภิรมย์ภักดีครับ ออกมาชี้แจงอีกรอบครับว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรหรือว่าจะยังไงแต่การสนับสนุนทีมชาติไทยก็ยังคงเดินต่อไปนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับและวันนี้เวลา สิบจุดสามศูนย์ น.ครับมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ได้มีการเรียกประชุมด่วนครับสภากรรมการเพื่อหารือหลังคุณประวิน ภิรมย์ภักดีครับประธานสโมสร บี จี ปทุมลาออกจากตำแหน่งอุปนายก สำหรับการลาออกของคุณประวิน ภิรมย์ภักดีถือเป็นคีย์แมนที่สำคัญตั้งแต่การเลือกตั้งจนมาถึงการทำงานในยุคมาดามแป้งเป็นเพราะสไตล์การทำงานและแนวคิดที่แตกต่างกันจริงๆครับยังไงก็ต้องคอยติดตามข่าวอัปเดตกันต่อไปครับว่าคุณประวิน ภิรมย์ภักดีจะ มาแถลงการอย่างไรหรือเมื่อไหร่ครับสำหรับกรณีนี้ครับ มาดูข่าวต่อมาครับ Official ข่าวของกุนซือเก่าของบุรีรัมย์แล้วครับ คือจอร์จินโญ่ครับประกาศเองแล้วว่าไม่ใช่หัวหน้าผู้ฝึกสอน สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีกต่อไปนายใหญ่ดีกรีแชมป์โลกกับทีมชาติบราซิลออกแถลงการผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวถึงอนาคตกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด หลังไม่มาปรากฏตัวในรอบรองชนะเลิศในศึกลีโวคัพกับเมืองทองยูไนเต็ดเมื่อวันพุธที่ผ่านมา จอร์จินโญ่ได้กล่าวว่าตลอดระยะเวลาที่ผมเป็นเฮดโค้ชของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมันยอดเยี่ยมเอามากๆเลยผมมีความสุขกับแชมป์ที่เราสามารถคว้ามาได้ผมจากลาที่นี่ด้วย การนำทีมไร้พ่ายพร้อมสถิติยิงได้ สิบเจ็ด ประตูเสียเพียง ห้า ประตูตลอดระยะเวลา เก้า เกมและหนึ่งในนั้นคือลีโวคัพ เราได้บรรลุข้อตกลงร่วมกันในการยกเลิกสัญญาเพราะเรามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันในแง่มุมของฟุตบอล ผมขอขอบคุณทุกๆคน ที่ทำงานร่วมกันทีมงานสตาฟโค้ชและนักเตะทุกคนที่เต็มไป ด้วยความเป็นมืออาชีพพวกเขายอดเยี่ยมมากและแฟนๆกับการสนับสนุนตลอดระยะเวลาที่อยู่ที่นั่นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์ไทยลีก สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ กลายเป็นทีมที่ใช้โค้ชมากถึง สี่ คนหากนับแบบอยู่ข้างสนามและแจ้งชื่อกับบริษัทไทยลีกคนแรกคือมาทาสดะอิชิอิครับมีกระแสข่าวมาโดยตลอดว่าอิชิอิกำลังจะถูกปลดตั้งแต่หลังเกมฟุตบอลไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ ที่แพ้ทูแบงคอก ศูนย์ต่อสอง แต่เกมแรกของทีมไทยลีก พบขอนแก่น อิชิอิมาคุมทีมอยู่ด้วยแต่เป็นการนั่งอยู่มานั่งสำรองตลอด เก้าสิบ นาทีส่วนคนที่สั่งการข้างสนามคืออาเธอร์ปาปาส ก่อนที่วันถัดมาวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ได้เผยในงานแถลงข่าวสนับสนุนคุณนวลพันธ์ล่ำซำ ในการสมัครสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ว่ายินดียกอิชิอิให้ทีมชาติไทยทำหน้าที่ประธานเทคนิคเท่ากับว่าอิชิอิกระเด็นจากตำแหน่งเฮดโค้ชบุรีรัมย์ไปโดยปริยายคนที่สองคืออาเธอร์ปาปาสครับไม่มีข่าวอย่างเป็นทางการจากสโมสรแต่ยืนยันว่าการแยกทางกันเกิดขึ้นส่วนสาเหตุคาดว่าเป็นเพราะตกรอบช้าง เอฟ เอ ครับแพ้ทีมจากไทยลีกสาม อย่างบางกอก เอฟ ซี แม้ในลีกจะพาทีมรั้งจ่าฝูงของตารางได้ก็ตามทำให้หมดสิทธิ์ลุ้นสามแชมป์ที่ทีมตั้งเป้าเอาไว้และช่วงหลังเสียประตูบ่อยซึ่งสอดคล้องกับที่เนวินชิดชอบออกมาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก รวมคุมทีมในไทยลีก ยี่สิบ นัดชนะ สิบสาม เสมอ หก แพ้ หนึ่ง ซึ่งนัดสุดท้ายในไทยลีกคือบุกเสมอชลบุรี หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนจอร์จินโญ่ครับไม่ระบุสาเหตุแน่ชัดว่าไปเมื่อไหร่เพราะเมื่อวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤษภาที่ผ่านมายังคุมทีมบุกเอาชนะอุทัยธานี สองต่อศูนย์ อยู่เลยแต่วันพุธวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศึกรีโวคัพรอบรองชนะเลิศพบเมืองทองปรากฏว่าไม่มีจอร์จินโญ่คุมทีมข้างสนามแต่เป็นเอเมอร์สันไปเรล่าคุมทีมแทนซึ่งทีแรกมีข่าวว่าจอร์จินโญ่จะกลับบราซิลเพราะมีธุระทางบ้านแต่หลังจากแพ้ทีมเมืองทองยูไนเต็ดศูนย์ประตูต่อสองในค่ำคืนวันนั้นเลยก็มีข่าวแยกทางกับทีมแล้วโดยทีมบุรีรัมย์ไม่เคยชี้แจงให้ใครได้รับทราบเหมือนเดิมทิ้งผลงานในการคุมทีมไทยลีกแปดนัดชนะหกเสมอสอง ไหลพ่ายครับซึ่งทีมได้แชมป์ไปในช่วงที่จอร์จินโญ่คุมทีม ส่วนรายที่สี่คือเอเมอร์สันครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะได้คุมทีมข้างสนามนัดสุดท้ายไทยลีกพบกับขอนแก่นยูไนเต็ดในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงซะก่อนเพราะเพิ่งตกรอบรีโวคัพมาหมาดๆซึ่งเอเมอร์สันจะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นโค้ชที่ชูถ้วยแชมป์ไทยลีกทั้งนี้ไม่รู้ว่าไทยลีกจะมีการมอบรางวัลผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมให้กับใครหากมอบให้กับทีมแชมป์เพราะใช้โค้ชเยอะเหลือเกินกับทีมสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็คงไปว่าอะไรมากไม่ได้ครับเพราะเป็นสโมสร ที่ต้องการพัฒนาอยู่เรื่อยๆครับสำหรับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ยังไงก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปครับว่าใครจะมาเป็นกุนซือคนต่อไปหลังจบฤดูกาลนี้ครับ กับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับหลังจากอกหัก จากการคว้าแชมป์รีโวลีกครับ ในฤดูกาลนี้ไปครับ ก็ต้องดูว่าการเปลี่ยนแปลงของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเป็นอย่างไรครับ ข่าวต่อมาเรามาดูข่าวของนิโคลัสมิเคลสันครับทางสโมสรได้ประกาศออกมาว่าถ้าทางสโมสรโอบีโอเนเซ่สโมสรในลีก เดนมาร์ก ถ้ามีการตกชั้นไปอาจจะมีการโละนักเตะในทีมออกเพื่อการพยุงการอยู่รอดของสโมสร ในเรื่องค่าใช้จ่ายในการบริหารสโมสรต่อไปครับก็ไม่รู้ว่าถ้าโอบีโอเนเซ่ ขายนิโคลัสไปแล้วถ้าฝั่งยุโรปและฝั่งญี่ปุ่นไม่มีใครซื้อกลัวจะเป็นสโมสรในไทยเนี่ยแหละครับที่จะทุ่มซื้อนิโคลัสมิเคลสัน กลับมาเล่นในฟุตบอลลีกไทยครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายหรือค่าตัวของมิเคลสันไม่แพงอย่างที่คิดครับ ทีมสโมสรในฟุตบอลไทยนี่ถือว่าจ่ายได้สบายครับสำหรับฝีเท้าระดับมิเคลสัน สโมสรโอบีโอเนเซ่ต้นสังกัดของมิเคลสันตกชั้นจริง มิเคลสันจะไปเล่นตรงไหนครับแต่ใจจริงอยากให้มิเคลสันเล่นอยู่ในยุโรปต่อนะครับ ไม่อยากให้กลับมาเล่นในไทยครับเพราะจะเป็นการหยุดการพัฒนาของเจ้าตัวครับแต่เพื่อการพัฒนาของตัวนักเตะครับ อยากให้ เล่นในยุโรปหรือเจลีกหรือเคลีกมากกว่าครับ สำหรับ ฝีเท้าอย่างมิเคลสันครับต่อมาเรามาดูข่าวอัปเดตเกี่ยวกับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลรีโวคัพครับข่าวด่วนอัปเดตล่าสุดฟุตบอลรีโวคัพ สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นัดชิงชนะเลิศระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดพบกับบีจีปทุมกลับมาเตะตามกำหนดเดิมในวันที่ สิบหก มิถุนายนครับแม้สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเพิ่งออกข่าวเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาว่าเกมคู่กิเลนผยองพบกับเดอะแรบบิทจะเลื่อนมาเตะในวันที่ สามสิบ พฤษภา แต่หลังประชุมสภากรรมการนัดเร่งด่วนเพิ่งเสร็จก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ทางมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเรียกประชุมสภากรรมการเพราะเรื่องวุ่นวายของคุณประวินพิรมภักดีที่ขอลาออกจากการเป็นอุปนายกฟุตบอลแห่งประเทศไทยและได้ขอสรุปว่าเกมรีโวคัพจะมาเตะตามเดิมในวันที่ สิบหก มิถุนายนครับ ทั้งนี้รอข่าวยืนยันอย่างเป็นทางการอีกทีแต่ไม่ผิดจากนี้แน่นอนบันเทิงจริงๆครับฟุตบอลไทยนึกว่าหมดยุคไม้หลักปักขี้เลนไปแล้วแท้ๆแต่ก็ยังกลับมาวุ่นวายเหมือนเดิมครับสำหรับการจัดการแข่งขันฟุตบอลไทย ยังไงก็ ขอจัดโปรแกรมให้มันลงตัวให้มันใกล้เคียงให้มันดีกว่านี้หน่อยนะครับเพราะว่าดูไปดูมาดูจากโปรแกรมทั้งหลายทั้งปวงของฟุตบอลไทยเอาไปเอามาทีมฟุตบอลทีมชาติไทย จะเหลือการเก็บตัวก่อนเกมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่เราจะพบกับจีน แค่ สามสี่ วันเองนะครับยังไงก็มันจะเหมือนเดิมหรือเปล่าครับมันจะดีไหมครับอย่างนี้ครับสำหรับฟุตบอลไทย แล้วเวลาถ้าแพ้มาผลการแข่งขันไม่ดีมา ก็ไปโทษโค้ชโทษนักเตะกันอีก ต้นเหตุจริงๆมันก็เพราะโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลไทยนี่แหละครับ ยังไงก็ต้องฝากกันด้วยนะครับสำหรับสมาคมฟุตบอลชุดใหม่ยุคของมาดามแป้งครับก็ขอให้ดูเรื่องโปรแกรมฟุตบอลการแข่งขัน ให้มันดีกว่านี้ด้วยนะครับเพราะมันเริ่มวุ่นวายกันแล้วครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลไทยตอนนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับขอบคุณสำหรับยอด Subscribe ยอดกดติดตามที่มีมาแล้วนะครับ ท่านใดยังไม่ได้กด Subscribe กดติดตามช่องเกี่ยวกับฟุตบอลไทยช่องนี้ เชิญชวนให้มากดด้วยนะครับเพื่อการพัฒนาของช่องให้เจริญเติบโตขึ้นไปนะครับ และเป้าหมายต่อไปของช่องคือจะพัฒนาและทะยานเข้าไปสู่ ยอด หนึ่งหมื่น Subscribe ให้ได้นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้กับ ช่องฟุตบอลไทยช่องเล็กๆช่องนี้ได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานต่อไปนะครับคลิปหน้าจะมีอะไรมาฝากทุกท่านติดตามได้ในช่อง นิรันดร์บอลไทย